สวัสดีครับ ผมพิทยาจาก pHicha Sign On นะครับ การเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เก้าจุดสอง นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของการจัดการไฟล์และ Directory นะครับผมมีรูปแบบตารางนะครับ อธิบายนะครับก่อนอื่นก่อนที่เราจะเลือกใช้งานนะครับการจัดการไฟล์และ Directory นะครับ เราต้องเลือกใช้ตัว Library ตัวหนึ่งนะครับ หรือโมดูลนะครับ ตัวที่เราเลือกใช้ก็คือใช้เป็น โอ เอส นะครับ ก็ต้องทำการ import ตัวนี้เข้ามาก่อนนะครับ ใช้คำสั่ง import นะครับ เพื่อจะเลือกใช้ library ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับรูปแบบการใช้นะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็น method นะครับ อันนี้ก็คือ method ที่เราเลือกใช้แล้วก็ความหมายนะครับ แล้วก็รูปแบบนะครับ ตัวแรกก็คือตัวที่หนึ่งนะครับ ก็จะใช้คำสั่งที่เป็น get cwd นะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ อันนี้ก็คือแสดง directory ปัจจุบันนะครับที่เราอยู่นะครับ รูปแบบการเลือกใช้ก็คือ os นะครับ dot get cwd วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับมันก็จะแสดง directory ปัจจุบันนะครับที่เราอยู่นะครับ ตัวที่สองนะครับก็จะเป็นคำสั่ง chdir นะครับวงเล็บเปิดวงเล็บปิดอย่างนี้นะครับแล้วก็คือเป็นการเปลี่ยน directory นะครับไปยัง directory ที่เราต้องการนะครับ สมมุติว่าเราอยู่ directory A ใช่ไหมครับ เราจะไป directory B อย่างนี้นะครับ เราก็ใช้คำสั่งนี้นะครับ เพื่อย้ายเพื่อย้ายเพื่อย้าย directory ไปทำงานที่อีก directory หนึ่งนะครับรูปแบบการเลือกใช้งานก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่รูปแบบการเลือกใช้งานนะครับ ก็จะใช้ os นะครับ chdir นะครับ แล้วก็ข้างในวงเล็บก็จะเป็น directory ที่เราต้องการนะครับ ตัวที่สามนะครับก็จะเป็นตัว list dir วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ method ตัวนี้ก็คือจะแสดง directory ทั้งหมดนะครับใน directory ที่ระบุ เช่นผมอยู่ directory A ใช่ไหมครับ แต่ว่าใน directory A เนี่ยครับผมมี directory B นะครับ directory C อยู่นะครับ แล้วก็ directory D นะครับอยู่ในนี้นะครับผมใช้คำสั่งตัว list นะครับ directory นะครับ มันก็จะเอา directory ที่อยู่ใน A นะครับมาแสดงนะครับนี่นะครับ นี่คือหลักการทำงานมันนะครับโอเคนะครับ วิธีใช้ก็คือ os.list directory แล้วก็ path ของ directory ที่เราต้องการจะดูนะครับโอเคนะครับ ตัวที่สี่ก็จะเป็น km นะครับ dir นะครับวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ ก็สร้าง directory ใหม่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการสร้างนะครับ เวลาสร้าง directory นะครับ เช่น เช่นผมอยู่ directory A ใช่ไหมครับ ผมจะสร้าง directory อีกตัวหนึ่งนะครับ มันก็จะมาต่อท้าย B นะครับ D นะครับ เช่นผมบอกว่าผมจะสร้างตัวที่สามนะนะครับ สร้างเสร็จมันก็จะอยู่ในนี้เป็น directory E อย่างนี้นะครับ นี่คือ นี่คือคำสั่งนี้นะครับ รูปแบบการใช้ก็คือ os mkdir นะครับ แล้วก็ directory ที่เราสร้างนะครับ ตัวที่ ห้า นะครับ เป็นการลบ directory นะครับ เราจะใช้คำสั่ง rm นะครับ dir นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ อันนี้ก็คือเราจะลบ directory ว่างเปล่าที่ไม่มีข้อมูลเนี่ยนะครับ สมมุติว่าผมมี directory หนึ่งนะครับ เก็บไฟล์ไว้นะครับ แต่ว่าใน directory นี้ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ มันก็สามารถลบได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ สมมุติว่าผมมี directory A อยู่นะครับ แล้วทีนี้ใน directory A ผมก็มี directory B นะครับ ส่วนแล้วก็ directory C นะครับ ใน C นี้ผมมีไฟล์อยู่ใช่ไหมครับ ผมมีไฟล์ xx.py อยู่นะครับ แต่ว่าใน A นี่ผมไม่มีไฟล์อะไรเลยนะครับ ผมจะลบ directory A ที่ว่างเปล่านะครับ ด้วยคำสั่งนี้นะครับ มันก็จะทำการลบออกไปเลยนะครับ รูปแบบการใช้ก็เป็น os rm นะครับ dir แล้วก็ในวงเล็บก็เป็น directory ที่เราต้องการลบนะครับ ตัวที่ หก นะครับ เป็นคำสั่ง rename นะครับ แล้วก็ข้างในก็เป็นชื่อ directory ที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีชื่อชื่อเก่ากับชื่อใหม่นะครับ รูปแบบการใช้ก็คือ os rename นะครับ แล้วก็มีชื่อ directory นะครับนะครับ ที่เราจะเปลี่ยนแล้วก็ไฟล์นะครับ โอเคนะครับ ตัวที่ เจ็ด จะเป็นคำสั่ง remove นะครับ remove ก็คือลบไฟล์นะครับ ลบไฟล์ที่เราไม่ต้องการออกนะครับ เช่นรูปแบบการใช้ก็คือ os.remove แล้วก็ข้างในก็เป็นชื่อ directory แล้วก็ชื่อไฟล์นะครับ โอเคนะครับ สมมุติว่าผมต้องการที่จะลบไฟล์ xx.py นะครับ ซึ่งมันเก็บใน directory C ใช่ไหมครับ ผมก็ใช้คำสั่ง remove นะครับ อ้างอิงไปที่ directory A นะครับ แล้วก็บอกว่าไฟล์ที่ต้องการลบคือไฟล์นี้นะครับ ก็คือคำสั่งนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ตัวอย่างโค้ดนะครับ ผมจะอธิบายนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะนำเข้า import ตัว library นะครับ โอ เอส เข้าไปก่อนนะครับ คือขั้นตอนนี้นะครับ import เข้าไปแล้ว import เสร็จนะครับ เราก็สามารถเลือกใช้เจ้าตัว library โอ เอส ได้แล้วนะครับ ผมก็จะสั่งคำว่า print นะครับ directory ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ os.get cwd นะครับ ตัวนี้ก็แสดง directory ปัจจุบันออกมานะครับ เขียนนะครับ มันจะเป็นคำสั่งที่หนึ่งนะครับ นี่คำสั่งที่หนึ่งนะครับ คำสั่งนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็บอกว่าโอเคละผมจะทำการพิมพ์ตัวประกอบไฟล์นะครับ โดยใช้คำสั่ง os.list นะ list directory นะครับ แล้วก็ get ไฟล์มันออกมานะครับ โอเคนะครับ โดยใช้คำสั่ง สองคำสั่งคือคำสั่งนี้นะครับคำสั่งที่สองนะครับ กับคำสั่งที่ หนึ่ง ประกอบกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเขียนโค้ดในตัวนี้ดูนะครับ ว่าผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไง โอเคนะครับ นี่คือตัวโค้ดที่ผมเขียนเสร็จแล้วนะครับ ผมจะลองรันเลยนะครับ พอผมรันแล้วนะครับ บรรทัดที่ สาม นะครับ ก็คือผมจะสั่ง print นะครับ directory ปัจจุบันที่เราอยู่นะครับคำตอบที่ได้ก็คือบรรทัดนี้นะครับ directory ปัจจุบันคือนะครับ เราอยู่นี่นะครับ แล้วใน directory ปัจจุบันในบรรทัดที่ สี่ เรามีไฟล์อะไรประกอบด้วยนะครับนี่มันก็จะบอกว่าประกอบด้วยไฟล์อะไรนะครับ มันก็จะ list ออกมาให้เราหมดนะครับ เห็นไหมครับ directory ปัจจุบันที่ผมอยู่ ผมอยู่ directory training ใช่ไหมครับ training py นี่ training training py ใช่ไหมครับ training py แล้วใน training py ผมมีไฟล์อะไรบ้างนะครับ ผมก็มี v อ่า v V S Code Adobe Premiere Pro Image Area Test พวกนี้นะครับ มันก็จะแสดงออกมาทั้งหมดนะครับ ในบรรทัดนี้นะครับ โอเคนะครับ ตัวต่อไปที่จะพูดถึงก็คือการสร้าง directory นะครับ สมมุติว่าเรามีพื้นที่นะครับ ผมมี directory A อยู่นะครับ ผมอยากสร้าง directory B อีก อันนี้ผมจะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ผมก็ทำการ import นะครับ O S เข้าไปก่อนนะครับ แล้วผมจะทำการใช้ try exception นะครับ ดัก error ไว้ก่อนนะครับ ในกรณีที่มันไม่สามารถสร้าง directory ได้นะครับนะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดมันสร้างได้ใช่ไหมครับ ผมก็จะใช้คำสั่ง get เพื่อดู directory ปัจจุบันแล้วก็ไฟล์ข้างในว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ในการที่มันสร้างไม่ได้มันก็อาจหนึ่งก็คืออาจจะมี directory นี้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าโฟลเดอร์ที่เราจะสร้างมันไม่มีอยู่จริงนะครับ โอเคนะครับ เรามาลองอนำคำสั่งนี้ไปเขียนโค้ดดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคำสั่งนี้นะครับไปเขียนโค้ดนะครับ โอเคนะครับ นี่คือตัวอย่างโค้ดนะครับที่ผมเขียนขึ้นมานะครับ เราสังเกตว่าตอนนี้เราอยู่ใน directory ที่ชื่อว่า training นะครับ underscore python ใช่ไหมครับ และทีนี้ผมจะทำการสร้างนะครับ my underscore python นะครับ พอผมสร้างเสร็จแล้วมันก็จะมี directory นี้เกิดขึ้นนะครับ อยู่ในภายใต้ตัว folder training underscore python นะครับ โอเคนะครับ เรามาลองทำดู ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ เราดูจากฝั่งซ้ายมือยังยังไม่มีตัว my underscore python นะครับ ผมจะรันโค้ดเลยแล้วกันนะครับ เมื่อผมรันโค้ดเสร็จแล้วนะครับ เมื่อทำการสร้างเสร็จแล้วก็มันก็จะบอกว่า directory ปัจจุบันนะครับ ก็คือบรรทัดที่ แปด นะครับ ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ directory directory ปัจจุบันหรือโฟลเดอร์ที่เราอยู่คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ในโฟลเดอร์เองก็จะมีไฟล์นะครับ คือบรรทัดที่ เก้า ประกอบด้วยไฟล์อะไรบ้างนะครับ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นตัวที่เราสร้างขึ้นมาก็คือนะครับ my python ใช่ไหมครับ My Python มันอยู่ไหนอยู่นี่นี่ my Python นะครับ โอเคนะครับ ในตัวนี้มี my Python ไหมเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ นี่ไง my Python อยู่นี่นะครับ โอเคนะครับ เราสร้างเสร็จแล้ว อันนี้ก็คืออคำสั่งในการสร้าง directory นะครับ ตัวต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็คืออการเปลี่ยนชื่อ directory นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือตัวอย่างโค้ดนะครับ ผมก็ทำการ import library ตัวนี้เข้ามานะครับ เสร็จแล้วผมก็ใช้คำสั่ง rename นะครับ os.rename แล้วก็ชื่อเดิมนะครับ อันนี้ชื่อเดิม ชื่อเดิมที่ที่เรา อันนี้ชื่อใหม่ใช่ไหมครับ ชื่อใหม่ที่เราจะเปลี่ยน โอเคนะครับ อันนี้ชื่อใหม่นะครับ ผมก็ใช้คำสั่งนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเดิมเข้าไปแล้วก็ชื่อใหม่นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะปริ้นออกมานะครับ ว่า directory ปัจจุบันอยู่ที่ไหน แล้วก็ในไฟล์ประกอบไปด้วยอะไรนะครับ มีชื่อใหม่ประกอบไหมโอเคนะครับ เรามาลองเขียนโค้ดกัน นี่คือตัวโค้ดที่เราเขียนเสร็จนะครับ เราสังเกตว่าชื่อเดิมของ directory เราชื่อว่า my underscore python ใช่ไหมครับ คือตัวนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วถ้าผมรันคำสั่งนี้เสร็จนะครับ มันก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น python underscore test เนี่ยนะครับ โอเคนะครับ เราลองมารันดูว่ามันจะเปลี่ยนให้เราไหมนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้พอเรารันเสร็จแล้วนะครับ ชื่อไฟล์ตัวนี้เปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับ จากเดิมมันชื่อว่า my underscore python นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็น python underscore test นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มันก็จะทำการ get ตำแหน่งปัจจุบันแล้วก็ไฟล์ออกมานะครับ โอเคนะครับ ตัวต่อไปที่จะพูดถึงก็คือการสร้างไฟล์นะครับ แล้วก็เขียนลงในในไฟล์นะครับเช่นผมมี directory ที่ชื่อว่า python test อยู่ใช่ไหมครับ คือตัวนี้นะครับ แล้วผมก็จะสร้างไฟล์ตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า โอเคนะครับ ผมมี directory หลักผมอยู่ก็คือ training ใช่ไหมครับผมมี training อยู่นะครับ training dot python ผมนี่นะครับ อันนี้คืออันนี้คือ directory หลักที่ผมทำงานอยู่ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมก็สร้าง directory ตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า my python ใช่ไหมครับ my python underscore test ใช่ไหมครับ ทีนี้ใน my python เองผมยังไม่มีไฟล์เลยเลยนะครับ ผมก็จะสร้างไฟล์ขึ้นมา ชื่อว่าไฟล์ text นะครับ text file เป็นไฟล์ชนิด txt นะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะ import ตัว library O S เข้ามาก่อน แล้วก็บอกว่า os.ch dir ก็คือ directory นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อโฟลเดอร์ของ directory นะครับ ที่เราจะทำงานนะครับ คือตัวนี้ใช่ไหมครับโอเคนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำการใช้คำสั่ง with open นะครับ เพื่อเปิดไฟล์แล้วก็ทำการเขียนนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดแล้วก็ add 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 ลงไปในไฟล์นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำการเขียนนะครับ ก็บอกว่า file write นะครับ เขียนคำว่า test write ไฟล์ลงไปนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะพิมพ์คำสั่ง get ออกมาดูนะครับ ว่าเราอยู่ใน directory ไหน แล้วก็ไฟล์ที่เราสร้างมีไหมโอเคนะครับ เราไปลองเขียนโค้ดกันเลยนะครับ ตัวนี้คือตัวโค้ดนะครับที่เขียนเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการติดต่อนะครับ โดยคำใช้คำสั่งนี้นะครับ ติดต่อไปที่ directory นี้ ผมมี directory นี้อยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วผมจะทำการเขียนไฟล์ลงไปนะครับ ชื่อว่าไฟล์ text file นะครับ พอได้ text file แล้วนะครับ ผมก็จะทำการเขียนคำสั่งลงไปใน text file ชื่อว่ามีข้อความว่า test write file นะครับ เสร็จแล้วก็ get ค่ามาดูนะครับ โอเคนะครับ ผมรันเลยแล้วกัน มันก็จะทำการติดต่อในบรรทัดที่ สาม ติดต่อไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วมันจะทำการสร้างไฟล์ชื่อว่า text file dot txt นะครับนี่ไฟล์นี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะทำการเขียนครับ เขียนคำสั่งลงไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ลงมาดู โอเคนะครับ ถ้าผมจะเขียนคำสั่งเพิ่มนะครับ เป็นข้อความที่สองนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าเลือกใช้โหมดที่เป็น A นะครับ เพื่อเพื่อเขียนแล้วก็ต่อท้ายบรรทัดล่าสุดนะครับ ผมก็ทำการรันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เมื่อมันสร้างไฟล์แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะสั่งสร้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็ไม่สร้างเป็นไฟล์ใหม่นะครับ มันก็จะสร้างทับไฟล์เดิม แล้วก็เขียนข้อความทับลงไปเห็นไหมครับทับข้อความเดิมไปนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้คำสั่ง backslash n นะครับ มันก็เลยเขียนต่อท้ายบรรทัดไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ตัวต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็คือผมจะพูดถึงเรื่องของการลบไฟล์นะครับ แล้วก็การลบ directory นะครับ โอเคนะครับ การลบไฟล์ก็คือเราก็ import library เข้ามาแล้วก็อ้างอิงไปใน directory ที่เราต้องการจะลบไฟล์นะครับ แล้วก็ทำการ remove ออกไปนะครับ หลักการก็คือว่าในโฟลเดอร์ล่าสุดที่ผมอยู่ใช่ไหมครับ ก็คือผมอยู่ใน training ใช่ไหมครับผมอยู่ใน training underscore Python ใช่ไหมครับ อันนี้คือโฟลเดอร์ที่ผมทำงานอยู่ ในโฟลเดอร์ที่ผมทำงานอยู่ก็จะมี directory ชื่อว่า Python ใช่ไหมครับ Python underscore test อยู่ ใช่ไหมครับ แล้วก็ใน under Python underscore test อยู่ผมมีไฟล์ไฟล์หนึ่งชื่อว่า text file ใช่ไหมครับ text file เป็นไฟล์ชนิดแบบ dot txt นะครับคำสั่งนี้ผมจะลบไฟล์นี้ทิ้งนะครับ เมื่อผมลบไฟล์นี้ทิ้งแล้วผมก็โทษทีนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้คำสั่งนะครับคำสั่งนี้นะครับ ผมจะลบไฟล์นี้ทิ้งนะครับโอเคนะครับ เมื่อผมลบทิ้งแล้ว ไฟล์นี้ก็จะหายไป เสร็จแล้วผมก็จะทำการลบ directory นะครับ โดยใช้คำสั่ง os rm directory แล้วก็ชื่อ directory ที่เราต้องการลบนะครับ ก็คือคำสั่งนี้ก็จะลบ directory นี้ทิ้งไปนะครับ โอเคนะครับ เรามาลองดูตัวอย่างโค้ดกัน นี่คือตัวโค้ดเนี่ยนะครับในโค้ดนี้เราจะลบไฟล์ชื่อว่า text file dot txt นะครับ ซึ่งมันคือตัวนี้นะครับ ทิ้งไปนะครับ ไอตัว text file เนี่ยอยู่ภายใต้ directory python underscore test นะครับ แต่ว่าโฟลเดอร์ที่เราทำงานหลักก็คือโฟลเดอร์ training นะครับ โอเคนะครับ เราจะแบ่งเป็นเป็นสาม สามขั้น สามลำดับนะครับ โอเคนะครับ ผมจะรันเลยแล้วกันนะครับ พอผมรันเสร็จนะครับ รอสักครู่นะครับ มันก็จะทำการลบ directory ไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เอ้ยไม่ใช่ทำการลบไฟล์ไปแล้ว ในไฟล์ directory อ่า Python test ก็ไม่มีไฟล์ชื่อว่า text file อ่า dot txt แล้วนะครับ นี่ไฟล์นี้ก็จะหายไปนะครับ เปิดไม่ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นต่อไปผมก็จะทำการลบ directory นะครับ โดยใช้คำสั่งด้านล่างนะครับ โอเคครับ เรามาดูโค้ดกันต่อเลยนะครับ นี่คือตัวโค้ดนะครับ ตอนนี้ directory ที่เราจะลบก็คือตัว python underscore test ใช่ไหมครับ อันนี้คือตัวโค้ดที่เราจะลบนะครับ ผมจะรันเลยแล้วกันนะครับ พอรันแล้วนะครับ ตัว directory นี้นะครับ ที่ชื่อ python underscore test ก็หายไปนะครับ โอเคนะครับ อี พี นี้นะครับ ผมจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python อี พี ที่ สิบ นะครับ เราจะพูดถึงเรื่องการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับ อี พี นี้จบเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ